ของในบ้านเยอะนะ
อุ้ยคุยของเพียบเลยอ่ะ
นั่นแหละของเยอะเนี่ย VS เนี่ยพี่ยิงเนี่ย ก็บอกหนึ่ง
ไม่คิดด้วย
โอ้โหปอนปอนคุมทรัพย์ปอน
โอ้โห
ไปเก็บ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 โอ้โหเยอะเยอะ
ไอ้แบงค์ไปไหนไม่รู้
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เวอร์ว่ะ
ยิงได้แล้วเหรอ
เออ
ของมันยิงกันไว้เหรอพี่
ไม่ตอนแรกพี่ยิงจากหน้าต่างนี้ไงตัวนึงอะซามูไร
อืม มันมีตัวที่ยิงด้านซ้ายตัวหนึ่ง
เฮ้ยปอนมีกระเป๋าใหญ่อีกไหม
เป๋าใหญ่มีวิลลี่
ขอหน่อยดิ โอ้ยไอ้เหี้ยขุมทรัพย์กองเหล็กไอ้สัตว์ ไหนขอกระเป๋าหน่อยดิ
นี่ไงพี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ไหนวะ อ๋อเนี่ย
พี่เอาของมาเก็บไว้พี่ของเยอะมาก
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยมีคนมาปอนมีคนมา รอยิงดิมีไอ้นี่ไหม
ดีแล้วดีแล้ว
เห็นปะ ตายตายตาย
เดี๋ยวมันตายเหรอ
เออ ต้องไหนไหนต้องรีบเข้ามาช่วยพี่แล้วว่ะมีคนมาอีกแล้วว่ะ
พี่เราออกเอาของไปเก็บปะ
มีคนมาอีกแล้วว่ะ
มันไม่
แป๊บนึงปอน
เมื่อกี้เนี่ย สลันแมกแนนเดียวเอง
แป๊บนึงถอยดิปอน สัตว์ <laughs> ปอนเก็บของปอน
เอ๊ะของ
ได้อีกแล้วเหรอ
กูตั้งโล่ไว้กันห้องหมดเลยอะแบบให้มันเข้ามาไม่ได้
ออกเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงของยังไม่หมดปอนแป๊บนึงดิ
ออกเลยออกเลย ฮะ
เฮ้ย
มีคนมาพี่เอส พี่เอสบอกแล้ว
เก้าแป๊บนึงกูถอดลงมา
ออก
เร็วเร็ว6 5 4 3 2มันมาแล้วว่ะ กูตายกูตายแน่นอนเลย เฮ้ยตายเฮีย ตายว่ะตายพอดีเลยอะ
พี่ขอแม็กปืนสไลด์หน่อย
แป๊บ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 
ไหนวะหมอยไหนวะ
ต้นหมอยหน้ามึงเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่มันไปนู่นแล้วเนี่ยนี่ไงเนี่ยจริงด้วยเนี่ย
เฮ้ยมันจะไหน
กูยิงหมวกหลุดเลยสัตว์
เกียร์ทางไหน
เย็ดแม่
พี่เอสขอแม็กตั้นเอง
เชี่ยไม่ตายว่ะจะตายแล้วแป๊บนึงกูยิงไป4-5
นั่นแหละ
นัดแล้ว
เย็ดแม่
ตาแหนก
กูขอพูดทีเว้ย30 นัดกูยิงโดนประมาณ5 นัดได้ไหมสัตว์
กูโดนยิงหมวกหลุด
พีเอสใครทางไหนพีเอสทางไหนเหรอ
โคตรแม่น
เออ
เออเป็นไงยืนอยู่
เพชรไหนเพชรไหน
โอ้แม่นสัตว์อะกู
โอ้โหยิงเลย
พี่แคนอีวิว
เฮ้ย
อุ้ย ไอสัตว์เอสไอเหี้ยจังไร
เหล็กพี่ผมเก็บตอนเหล็กมานะผมเก็บก่อนเลย
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งว่ะ
อุ้ยเอาอนาคอนด้าออกมา
พอไม่มีไซก้าว่ะมึงชาร์จได้ปะ วิ่งชาร์จพร้อมกันไหม
พี่ผมยังไม่ได้เข้า
อยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
โจ๊กเกอร์ชาร์จเลย
อยู่ทางซ้ายอ่ะ ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ย ตายสอง ตายสาม ตายหมด
สวย
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนวะ
ตรงศพไม้เลยอยู่ตรงศพไม้ตรงศพไม้เลยต้นไม้ศพไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
Item big in post office
เทมบิ๊ก
น่ารักที่สุด
ดีจี
Item ปู in post office common please kill me.
ไม่เคยมาแล้ว โอ้ยบิ๊กซ่าไอ้เหี้ยบิ๊กซ่าแคนว่ะ
Someone or kill me please in post office.
เนี่ยมันชอบ
โอ้ยโอ้เหี้ยจะตายว่ะแม่งบุกแล้วว่ะ บิ๊กซ่าบุกว่ะ แม่งบิ๊กจริงว่ะ มาแล้วระวังระวังโอ้เยอะว่ะ โอ้บิ๊กซ่า no kill me
โอ้ยตาย ยิงไปสองนัด
มีไซกาปะ
ฮ่าฮ่า
แม่งตั้งโล รอบุกแล้ว
มันอยู่ไหนเพชรเห็น
อยู่ใน post office รอชาร์จพี่เต็มแล้วนะเออ
มันมีกี่คน
โอ้ย
มันตายปะวะ
บอล
ใช่เหรอ
หาแปลกๆ
ตายเนี่ย เออตายเห็นปืนโผล่แล้ว เหี้ยหายสัตว์โผล่มาอีกนิดนึง
มันเกิดผมขอเดซีพี่
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เงียบเลยยิงเลย
แป๊บนึงดิมันตายหมดแล้วหน้าโพสอ่ะ มีคนปอน สวย
ตายตาย
ผี ตายตาย
คุณมากเพชรโอ้เกือบตาย คนตรงไหนพี่
เฮ้ยอยู่อีกทางนึงไหนมันอยู่อีกทางนึง VS VS ชาร์จกำแพงเหล็กด้านหน้าขวามือขวามือ VS VS ตายตายตัวหนึ่ง ชาร์จ VS นั่นแหละเอาให้ได้ VS สวยตายอ่ะ ตายตาย
ตายตาย
ใคร ทำอย่าง
โอ้ใครยิงมาโคตรแม่นเลย
ใครหนึ่งครับ
ตายสอง
ยิงเหรอไม่เหรอเอ็มบอดเลยเหี้ย
เย้
เปาะตาย หนึ่ง พร้อมยังหนึ่ง สองสาม ตายตาย
โล่เหล็กก็ออกก่อน
อะไรนะ
พี่กาโล่เหล็กให้แตกกัน
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เมื่อกี้ใครกดพูด
อย่าบังกูเด้
เอาแล้วไอ้เจมเอาแล้ว
ตายตาย
ตายตาย เนี่ยมันต่อยผี ช่วยมันช่วยมัน ช่วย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  กูช่วยมันเว้ยกูช่วยมัน ก็ช่วย มันไปชื่อ TH ด้านหลังด้วยเว้ย TH ด้านหลังเว้ย
มันจะต่อยเราปะเนี่ย
เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ มันยืนออกไหมเนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ใครยิงมึงวะเอส
กูไม่มีใครยิงกู
มีสไนอยู่ตรง market ด้วย
โอ้ยเหี้ยเสียงอุ้ยเอสข้างหลังเราเอสข้างหลังเรา เอสหลังหินเรา
หลังหินที่อะไรกูอยู่
เอส
โอ้
แต่ไม่เล่นนะเดี๋ยวตายอิมบอทเยอะ
บอส
เวทไล
จะบอกให้
เข้ามาเซิร์ฟอะไรเนี่ย
อะไรนะ
นี่อะไรหลอก
อันนี้จะปรับตั้งแต่เซิร์ฟเรา
ควยไหนตายห่าเลยเหี้ยน้องกู ตายตัว
จะตียังจะ
พี่เอสออกบนตู้พี่ใช่ปะ
ตายตายตาย
ตายตาย
ดูดิเพียทางน้ำทางน้ำ
เห็นไรไร
โดดเพีย
โดนตาย
ฮัลโหล
ได้อีกอ่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยนั่นมันวิ่งเข้าไปแล้วมันวิ่งเข้าไปแล้วมันวิ่งเข้าไปแล้ว เอสเอสระวัง
ตามเพีย
สวยสวย
เอ้ยขึ้นรถไปไหนขึ้นรถเราไม่มีของเลย โอ้ยสัตว์เลยไม่ตาย
Sit down sit down my friend sit down my friend sit down บอกมัน sit down ดิ sit down sit down เฮ้ย ไอ้แทนมึงทำอะไรมันเนี่ย
เอาเลยยายพี่กำลังเมาเลย
ระวังยิงกันเองนะ
โอ้โอ้มันยิงกูได้ไงวะเนี่ย ตายหนึ่งถือปืนอะไรมันถือปืนอะไร
เนี่ยคนนึง
ขอเป็นเด็ก
ถือ AK ไม่มีลูกของผมเลยนะ
ข้างหลังตรงไหน
ตายตายตาย
ขอเป็นเด็กหน่อย
เฮ้ยนั่นไงกูเจอคนละไอสัตว์
ตายปะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงไหนครับ
บ้านหลัง
รถบ้านรถบ้านตรงบังเกอร์บังเกอร์ ตายไหมตายไหม
ตายแล้ว
มีเสียงปืนผมไหม
คูเกอร์
ตายหนึ่ง
บ้านหลังรถบ้าน
ไอ้มาซ่อม อยู่ไหน
บ้านรถบ้านรถบ้านรถบ้าน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เก็บมอสซินได้ไหมพี่
Ich bin hier drin, ey, ist nicht killen, bitte.
โอเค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 นั่นอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงเพื่อนกูเพื่อนอย่ายิงอย่ายิง
Danke.
ปิดเถอะ
ระวัง AW วิ่งอ้อมมายิง
หมอบมันหมอบเก็บของแล้วใครมีทนายบ้างอ่ะ
ไหนอะ
เพียยิงเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อนเราอ่ะ
คอหักอะไรอ่ะ
วิ่งนะวิ่งนะ
เออเห็นไรละ
ทามันยิง
ข้างบนไหนบ้างตรงป่าน่ะ โอ้โหโคตรห่าง อ๋อพี่บินขอยิงพี่บินขอยิง
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเร็วเร็วโมกุล
วิ่งไปหลังหินอย่าไปยิงมันดิ
โอ้ยกระเด็นเลย
ตาย ร่วงเลย
เอ้ยบอกพี่ว่าใครเป็น number 4อ่ะ
ฮัลโหล
ไหน
you friendly my friend กูเจอคนว่ะไอ้เหี้ยเดินตัวเปล่ามาเลยเนี่ยกูเดินที่รักเอาไงที่รักอะ อยากทำอะไรกับมัน
ไหน
เอาอยากทำอะไรกับมันเอา
อยู่ลึกจังวะ
เอาดิอยากทำอะไรกับมันนะ เร็วเร็ว
ทำไมไหนไปอยู่ลึกจังวะ
ยิงทรมานเนี่ยยิงทรมานเนี่ยนัดหนึ่ง พอเดี๋ยวเลือดมันแตกอะเลือดมันแตกอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง พอเดี๋ยวดูดิเลือดมันแตกยัง ปล่อยก่อนนี้ปล่อยก่อนนี้กูจะวิ่ง อะไร
ไปยิงเคลียร์ไหมล่ะพี่เซิร์ฟคนแม่งเข้าตลอดเลยไอ้เซิร์ฟเนี่ย
ดิดแต่วะ
หินด้านขวาพี่หนึ่งตัววะแม่งไม่กล้าวิ่งต่อเลย
เดี๋ยวกูยิงมันได้นะเดี๋ยวกูยิงมัน
ผ่านพี่ยิงไปเลยผมเคลียร์ มันโดดลงหินแล้วมันอยู่
ตายวะสามนัดแล้วเนี่ย ตายวะ
พี่บินวิ่งเลยพี่บินวิ่งเลยพี่บิน
สามนัดแล้วอะ
ขวา พอพี่ยิงปั๊บมันกระดุกกระดิกอะมันโดดลงอะ
พี่ยิงโดนมันสามนัดเลยไม่รู้ตายเปล่าวะ
ไม่ตายพี่ยืนอยู่ไหนพี่เห็นป่ะพี่เห็นป่ะ
ไหนวะ
พี่เอสมีคน พี่เอส
ล่วง
ไอ้บินตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
รอไว้รอไว้รอไว้
ผมเจ็บรีบวิ่งมาเลยแย่งชุดไอ้เหี้ยเนี่ยไหนวิ่งมา
สองรถบ้านที่สองพี่เอส
แป๊บแป๊บ ไปช่วยบินก่อนแล้ว
จะตายแล้ว
เฮ้ยเห็นไล่ไล่ละยิงมัน
วิ่งมานั่นแหละ
ตายตาย
ตายเปล่า
โลคอมอนโกสมอลวิว
เอ้ยแม่
เฮ้ยยัง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้เล่นชุดสองตัวเลยกูสู้ไม่ได้หรอก
เบียดกลับมา
ตายตาย
ไม่มีเป็นเด็กเขียวเลยเหรอใครมีบ้างใครมีบ้าง
พี่มี
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ย ใครมีกระเป๋าให้เปลี่ยนบ้างวะ ใครมีกระเป๋าวะ
มันอยู่ market อีกฝั่งหนึ่งละมันอยู่ฝั่งโพสแล้ว
เฮ้ยใครยิงตัวข้างเนื้อตายอ่ะโอ้โหคมจัง
ตายตาย เฮ้ยบิ๊กซ่าอยู่บิ๊กซ่าอยู่ บิ๊กซ่าอยู่
อีกแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เรา
ไหนมันอยู่ไหน แต่พี่ยิง
ไม่กลิ่นไหม
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง สัตว์แอบซัดเนียนเลยเฮีย ยูระเบิด <laughs> มันระเบิดละ เอาลง ไปได้แบบ กูให้มันวิ่งหนีก่อน <laughs> เอตา เก่าอะตอนมีรถอะ เอามันหาย เอาเหี้ยหายไปไหนวะ นี่ไง
เปิดกรุ๊ปหน่อยพี่
What the fuck my friend Oh my god My god my god ไอซี เฮ้ยทำไมรถกูมันไหลอย่างนี้วะ
เฮ้ยมันมีคนขับ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
รถมันไหลที่รัก
ใครบอกไม่ได้พี่เอส
เออได้แล้ว
มาเดี๋ยวปะ
ตอนนั้นพี่ไม่รู้เลยขึ้นไปโดนยิงกันเนี่ย
โดนเด็ดโดนอยู่แล้ว สู้มันโอ้โหไม่มีใครวิ่งเลยวะ no ไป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 อย่ายืนออกันไปไปวิ่งวิ่ง เดี๋ยวรอยิงให้ไปไป
วิ่งก็ได้วะ
แม่งกระโดดลงตัวเลย ตายหนึ่ง ตายสอง
มันออกปะวะไม่ออกมายืนพี่มายืนมายืน
ไอ้ห่าคิดว่าไม่มีปืน
Come on baby.
Come on baby.
Come on.
Come on. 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 Come on baby. Come on baby. Come on baby. Come on. Oh yeah.
แม่หมดตาย
พี่หมูเดี๋ยวผมจะอ้อม
เฮ้ยสวยสวยพี่
มาทางขวาแล้วขวาขวาขวา ตายตาย มอน VS มอนมอนรอยิงรอยิงรอยิง <laughs> เร็วเอาวิ่งเผามัน วิ่งเผามันเร็วมันออกมันออกมันออก มันออก มันออก มันออก
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก รอ เพียรหยุดฟันหยุดฟันปืนลั่น
เหี้ย เร็วปอนปอนเก็บเก็บเก็บเบียร์ที่ไหน เก็บกดวิ่งวิ่งปอนเร็ว